วงโปงลางอีสานหนุ่มปริญญาสาวมหาลัย กับบททดสอบของลูกอีสานผู้รักในศิลปะวัฒนธรรม กับการสร้างผลงาน แปด ปีเต็ม ของบทพิสูจน์ที่ว่า ฝันให้ไกลไปให้ถึง ว่าพวกเขาสามารถทำได้จริง กับสิ่งที่เกิดขึ้นจากความศรัทธา ความรัก ความอดทน และแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ ที่จะสืบสานศิลปะวัฒนธรรม อันเป็นรากเหง้าของพวกเขา ให้ตราบนานเท่านาน จากวันสู่เดือน จากเดือนเคลื่อนเป็นปี บนเส้นทางที่มีอุปสรรคมากมาย แต่หัวใจของเขาไม่เคยท้อ พร้อมก้าวต่อบนเส้นทางแห่งความฝัน แต่กว่าจะถึงฝันต้องแลกมันมาด้วย หยาดเหงื่อ รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และคราบน้ำตา จากการที่พวกเขาซ้อม ซ้อม และซ้อม และแล้วผลจากการต่อสู้ที่พวกเขาได้รับคือ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัลที่ห้าของประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลที่สองของประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งของประเทศไทย ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลที่หนึ่ง งานมหกรรมโปงลางแพรวากาฬสินธุ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลที่หนึ่งของภาคอีสานในรายการคนไทยขั้นเทพ และมีผลงานการแสดงมากมายทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้พวกเขายังสืบสานวัฒนธรรมหมอลำกรอน อันเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสาน ซึ่งฝึกสอนโดยหมอลำจินตนาปากไฟ พร้อมทั้งได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดหมอลำกรระดับประเทศหลายรายการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โปงลางอีสานยังได้สร้างสรรค์ผลงานเพลงสามอัลบั้ม อัลบั้มที่หนึ่ง สู้เพื่อปริญญา อัลบั้มที่สอง หัวใจไม่เคยท้อ และอัลบั้มที่สาม เสน่ห์อีสาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรม จนได้รับรางวัลที่หนึ่งของประเทศไทย ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผลงานที่มีความภาคภูมิใจของพวกเขากับการประกวดโปงลางระดับโลก พวกเขาก้าวถึงฝันกับรางวัลที่หนึ่งถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี งานมหกรรมโปงลางแพรวากาฬสินธุ์ ต่อจากนี้ไป ขอเชิญผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับเจ้าของบทพิสูจน์ที่ว่า ฝันให้ไกลไปให้ถึง ปั้นดินให้เป็นดาว ปั้นลาวให้เป็นซุปเปอร์สตาร์ ของลูกอีสานขนานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่น ภายใต้การดูแลของคณะผู้บริหารที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและมีวิสัยทัศน์ ขอเชิญท่านพบกับ วงโปงลางอีสาน หนุ่มปริญญาสาวมหาลัยได้ณบัดนี้